เรื่องของการอบรมช่างชุมชนเนี่ยมันเป็นหัวใจของโครงการบ้านมั่นคงนะคะเพราะโครงการบ้านมั่นคงของเราเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นเรื่องชุมชนเป็นแกนหลัก เพราะฉะนั้นการดำเนินโครงการบ้านมั่นคงเนี่ย ชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยต้องมีส่วนร่วมแล้วเข้ามาร่วมบริหารจัดการร่วมเป็นเจ้าของในทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเพราะนั้นในการดำเนินการเรื่องงานก่อสร้างเนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาศักยภาพให้ความรู้ให้ความสามารถกับทางชุมชนเพื่อจะให้ทางชุมชนเนี่ยสามารถที่จะไปดำเนินการออกแบบการติดตามงานก่อสร้าง โดยตัวชุมชนเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือ1จะทำยังไงให้ชุมชนมีความรู้มีความเข้าใจในกระบวนการงานก่อสร้าง ประเด็นที่2ที่เราอยากจะเห็นอย่างมากก็คือ ชาวบ้านตั้งแต่สมาชิกหรือกรรมการเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะต้องบริหารจัดการงานก่อสร้างแล้วเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเราคิดว่าทั้ง1และ2เนี่ยมันจะนำไปสู่การทำให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ก็ทำให้เรา สามารถที่จะไปพัฒนาต่อในพื้นที่ได้ ซึ่งเป็นโอกาส ดีของพี่น้องที่กำลัง จะพัฒนาโครงการ ก็คือได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องช่างเรื่องการมีส่วนร่วม หรือร่วมตัดสินใจร่วมกันแก้ไขปัญหาหรือร่วมกันรับผิดชอบนะคะ วันนี้ ทำให้น้องๆและก็พวกเราเอง เข้าใจถึงหลักการการพัฒนา เข้าใจที่จะทำงานการมีส่วนร่วม เข้าใจที่จะ กล้าตัดสินใจด้วยกันกับงานระหว่างการเชื่อมโยงช่างชุมชน ช่างเครือข่ายรวมไปถึงทางพอช.ทางเครือข่ายสลัมสี่ภาคค่ะ
ช่างชุมชน ของทีมจังหวัด มาช่วยดู ในขณะที่มาช่วยดูก็จะมีของช่างอบต.หรือช่างเทศบาลของบ้านช่องมาช่วยดูด้วย คือการตัดสินใจก็จะอยู่ที่1คณะกรรมการของชุมชน ช่างชุมชน เจ้าของบ้านจะต้องอยู่พร้อมกัน แล้วก็มีช่างของเทศบาลนะคะ แล้วก็มี ช่างเครือข่ายมาเป็นคนตรวจแล้วเราก็จะมีมติกันว่าจะให้เขาผ่านหรือเปล่า
ทำงานรูปแบบของเครือข่ายเนาะ เราจะเชื่อมโยงแล้วก็ให้เรื่องของกลุ่มย่อยเป็นส่วนมีที่มีบทบาทที่มันสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะการแบ่งการทำงาน แบ่งการตรวจงาน แบ่งการทำงานของแต่ละกลุ่มย่อย มันก็จะมีผลให้โครงการน่ะมีการมีส่วนร่วมของสมาชิกได้มากขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้ชุมชนนี้พัฒนาไปที่มัน ไกลไปกว่าบ้านมั่นคง มากกว่าคำว่าบ้านขอบคุณครับ